ปลาทองท่องนิยาย บทที่ 131 เป็นเพราะความผิดปกติของโอรสน้อยนางกำนัลทั้งหมดที่เตรียมไว้เพื่อถวายการดูแลก่อนหน้านี้เลยไม่ได้ดูแลโอรสสักคนเดียวมีเพียงแม่นมหนึ่งคนพี่เลี้ยงหนึ่งคนและนางกำนัลที่มีความสุขุมเยือกเย็นอีกสองคนคอยถวายการดูแลอยู่ในห้องอุ่นเป็นการชั่วคราว เสียงร้องรบกวนพระองค์เถอะเพคะ พี่เลี้ยงถามเสียงเบาจวงเฟยไม่ได้สนใจคำพูดของนางเพียงมองไปที่แม่นมที่กำลังอุ้มกล่อมทารกน้อยผ้าที่พันรอบตัวทารกน้อยผืนเล็กและนุ่มสองตาคู่นั้นยังคงมองเห็นไม่ชัดแต่กลับประสานสายตากับจวงเฟยไร้พิษภัยไร้เดียงสาและบริสุทธิ์สายตายังไม่รู้จักความทุกข์ยากบนโลกใบนี้จะเข้ามาหาในอนาคตจวงเฟยกระบอกตาร้อนเผาใจอ่อนลงในทันใด ดูแลโอรสน้อยให้ดีอย่าได้เมินเฉยพวกเจ้าจงจำว่านี่คือโอรส เพคะนางกำนัลทั้งหลายตอบรับพร้อมเพรียงกันเพราะคำพูดนี้ของจวงเฟยกระทบใจจึงเก็บสายตาดูแคลนเอาไว้ใช่แล้วเป็นเช่นไรนี่ก็คือโอรสและยังให้เลี้ยงดูอยู่ข้างกายพระสนมจวงเฟยหากพวกนางทำอะไรเลอะเลือนดูแลไม่ดีไม่แน่ภัยอาจมาถึงตัวจวงเฟยเห็นพวกนางยอมเชื่อฟังจึงมองทารกน้อยก่อนจะหมุนตัวเดินออกจากห้องไปที่จริงในใจนางไม่มีความมั่นใจไม่รู้ว่าท้ายที่สุดแล้วฝ่าบาทจะทรงจัดการกับเด็กน้อยอย่างไรรอจนฝ่าบาทพระทัยเย็นลงอาจจะลงโทษเด็กคนนี้เหมือนกับที่จัดการพระสนมอู่ก็ยังเป็นไปได้ ภาพของทารกน้อยที่ตัวนุ่มนิ่มวนเวียนอยู่ในความคิดของนางจวงเฟยถอนหายใจช่างเถิดอย่างน้อยภายในไม่กี่วันที่อยู่ในตำหนักของนางนางแค่เฝ้าดูเด็กน้อยที่น่าเวทนาให้ดีก็พอ คืนนั้นหลายคนนอนหลับไม่สนิทรอจนพบว่าฝ่าบาทไม่ออกว่าราชการจึงเก็บความอยากรู้อยากเห็นเอาไว้ไม่อยู่นำตัวหลิวชวนที่ประกาศเรื่องนี้ให้ทราบมาอยู่ในวงล้อมและสืบสวนจากเขาหลิวชวนถอนหายใจอย่างหนักหน่วงเสียงถอนหายใจนี้ทำให้บริเวณนั้นเงียบลงทันตาเห็นที่ตามมาติดๆก็คือการซักถามที่เร่งเร้าหลิวกงกงสถานการณ์เป็นเช่นไรกันแน่หลิวชวนกวาดตามองเหล่าขุนนางเอ่ยด้วยใบหน้าราบเรียบพระสนมอู่เมื่อคืนทรงมีโอรสน้อยแต่ตกเลือดจึงสิ้นพระชนม์แล้วทุกคนอ้าปากถาม เช่นนั้นโอรสน้อย บอกตามตรงสิ่งที่พวกเขาสนใจมีเพียงการสืบราชบัลลังก์ โอรสน้อยสถานการณ์ตอนนี้ไม่สู้ดีนักหลิวชวนพูดด้วยความลังเลจบแล้วก็รีบเดินหนีไปทันทีดังนั้นเหล่าขุนนางข้าราชบริพารทั้งหลายได้รับรู้ว่าโอรสน้อยประชวรตั้งแต่อยู่ในพระครรภ์สามารถเลี้ยงให้มีชีวิตอยู่ต่อไปได้หรือไม่นั้นยากจะบอกได้ด้วยเหตุนี้ฝ่าบาทจึงไม่ออกว่าราชการอยู่หลายวันเหล่าขุนนางก็ต่างเข้าใจ ใครใช้ให้ฝ่าบาทนอกจากเหลียงอ๋องฝ่าบาทมีโอรสอีกเพียงองค์เดียวตั้งแต่ยังทรงเป็นหนุ่มกันเล่า ฮ่องเต้ไทอานไม่มีใจจะไปรับหน้าเราขุนนางจริงๆ หลายวันมานี้คิดถึงแต่เรื่องเด็กน้อยว่าควรจัดการอย่างไรกับเขาดี หรือว่าให้เด็กน้อยตายไปเหมือนมารดาที่คลอดเขาออกมา จะดีกว่าสำหรับทุกๆคน รวมทั้งเขาเองด้วยฮ่องเต้ไทอานคิดเช่นนี้ จึงเสด็จไปยังตำหนักที่จวงเฟยประทับอยู่ ตำหนักอี้เหอปรากฏอยู่เบื้องหน้าแต่ว่าฮ่องเต้ไทอานลังเลไม่กล้าก้าวเข้าไป ยืนเหม่อลอยอย่างไม่รู้ตัว หลิวชวนก้มตัวลงเล็กน้อย ยืนนิ่งอย่างรู้ตัวว่าต้องทำอย่างไร ในสถานการณ์เช่นนี้ ฝ่ามืดลงแล้ว หมู่เมฆลอยต่ำไปชั้นๆคล้ายกับกดทับจิตใจของฮ่องเต้ไทอานทำให้เขารู้สึกหายใจไม่ออก ผ่านไปครู่หนึ่งเขาก็ก้าวออกไป ยกมือขึ้นห้ามไม่ให้นางกำนัลรายงาน บรรยากาศภายในอบอุ่นขจัดความหนาวเย็นจากภายนอกออกไปในทันทีฮ่องเต้ไทอานก้าวขายาวๆเข้าไป นางกำนัลที่พบว่าฝ่าบาทเสด็จมาก็รีบถวายบังคม พระสนมเล่า ฮ่องเต้ไทอานตรัสถาม นางกำนัลอาวุโสนางหนึ่งกราบทูลอย่างกล้าหาญ พระสนมอยู่ในห้องอุ่นเพคะฮ่องเต้ไทอานขมวดคิ้วโดยไม่รู้ตัว ได้ยินเสียงความเคลื่อนไหวของจวงเฟยก็รีบมาหา ถวายบังคมฝ่าบาทเพคะฮ่องเต้ไทอานประคองแขนของพระสนมเอาไว้ แค่โบกมือนางกำนัลในห้องค่อยๆหลบออกไปเงียบๆ เขาเป็นอย่างไรบ้าง ผ่านไปครู่หนึ่งฮ่องเต้ไทอานจึงตรัสถามออกมา อาจเป็นเพราะอยู่ในวัยที่ชื่นชอบเด็กน้อยเป็นพิเศษ อีกอย่างเมื่อครั้งวัยสาว ความรักของคนเป็นแม่ที่ไม่เคยหายไปไหน หลังจากสูญเสียโอรสตั้งแต่วัยเยาว์ถูกปลุกขึ้นมาเห็นชัดๆว่าเมื่อคิดถึงหางเส้นนั้น ยังคงรู้สึกขยะแขยงหวาดกลัว แต่จวงเฟยกลับมีความรู้สึกดีๆให้ทารกน้อยหลายส่วน จากที่ฮ่องเต้ไทอานถาม ในเวลานี้พระสนมฟังออกว่าฝ่าบาท มีเพียงรู้สึกวุ่นวายใจ แต่ยังมีความเยือกเย็น หัวใจจวงเฟยสั่นสะท้าน หรือว่าฝ่าบาทตัดสินพระทัยมอบความตายให้เด็กน้อย ความคิดนี้ผุดขึ้น จวงเฟยใบหน้าไม่แสดงอารมณ์ แต่ยังคงฉาบด้วยรอยยิ้ม เป็นเด็กน่ารักน่าเอ็นดูเพคะ กินอิ่มแล้วก็หลับไม่ค่อยกวนคน ฮ่องเต้ไทอานไม่เอ่ยอะไรต่อ อยู่ด้วยกันมาหลายปี จวงเฟยแม้ไม่ใช่คนที่ฮ่องเต้ไทอานรักมากที่สุด แต่ก็เป็นพระสนมที่เข้าอกเข้าใจเขามากที่สุด นางรู้ว่ารอให้ฮ่องเต้ไทอานเอ่ยปากอีกครั้ง เกรงว่าก็จะไม่สามารถกลับไปกอบกู้เอาสิ่งใดกลับคืนมาได้แล้ว ฝ่าบาท พระองค์อยากไปดูที่ห้องอุ่นหรือไม่เพคะ เด็กน้อยกำลังหลับอยู่ คิ้วของฮ่องเต้ไทอานที่ขมวดมุ่นคลายออก แล้วก็เลิกขึ้นแทน ท่าทางเปลี่ยนไปมาก ในที่สุดก็พยักหน้า จวงเฟยมีสีหน้าผ่อนคลายเล็กน้อย นางแทบไม่กล้าแสดงอารมณ์ใดๆออกมา เดินไปห้องอุ่นเป็นเพื่อนฮ่องเต้ไทอาน ภายในห้องอุ่นยิ่งร้อนกว่าเดิม เมื่อเลิกผ้าม่านขึ้น ความร้อนก็ปะทะเข้ากับพระพักตร์ของฮ่องเต้ไทอาน ฮ่องเต้ไทอานทอดพระเนตรทารกน้อย ที่นอนอยู่บนเตียงเตา ซึ่งตั้งอยู่ข้างหน้าต่าง เขาถูกห่อด้วยผ้า นอนอยู่บนที่นอนเล็กๆ มือทั้งสองข้างกำเป็นลูกกำปั้นกลมๆ ยกขึ้นไว้ข้างศีรษะ เสียงหายใจเบาๆ แสดงให้เห็นว่ากำลังนอนหลับอยู่ ไม่มีคำว่าพ่อลูก ในระหว่างพระราชวงศ์คำนี้ไม่ผิด แม้แต่ฮ่องเต้ชราที่อายุใกล้50 ชันษา เหลือเพียงโอรสที่ถูกปลดเพียงองค์เดียว จิตใจที่เต็มไปด้วยไอสังหารจางหายไปมากกว่าครึ่งโดยไม่รู้ตัว เมื่อได้เห็นทารกน้อย ที่มีเลือดของตนเองไหลเวียนอยู่ด้วยสายตาของตนเอง จวงเฟยแอบสังเกตสีหน้าฮ่องเต้ไทอานก่อนจะถอนหายใจเบาๆ นางรู้ว่าคำพูดโน้มน้าวเป็นพันเป็นหมื่นไม่ช่วยฝ่าบาทเห็นด้วยพระเนตรของพระองค์เอง ในโลกนี้จะมีสักกี่คนเชียว ที่แข็งใจฆ่าทารกที่เพิ่งลืมตาดูโลกได้ไม่กี่วัน โดยเฉพาะเป็นเลือดเนื้อเชื้อไขของตนเองรอจนโอรสน้อยขยับปากฮ่องเต้ไทอานก็หันหลังกลับทันทีราวกับว่ามีอะไรกำลังไล่ตาม รีบออกจากห้องอุ่นไป จวงเฟยรีบตามออกมา ห้องหลักเย็นกว่าห้องอุ่นเล็กน้อยฮ่องเต้ไทอานสงบอารมณ์ลง ใบหน้าเฉยเมยอันเป็นเอกลักษณ์ของฮ่องเต้กลับคืนมา โอรสน้อยร่างกายอ่อนแอ ต้องให้พักผ่อนให้เต็มที่ รอจนครบเดือนแล้ว ให้เขาไปอยู่ที่ตำหนักอินกุ้ย นอกจากเจ้าแล้ว คนอื่นไม่อนุญาตให้รบกวนโอรสน้อย เขาไว้ชีวิตเด็กน้อยได้ แต่จะให้อยู่กับจวงเฟยที่นี่ไม่ได้ หากต้องการรักษาความลับ คนที่สามารถใกล้ชิดเด็กคนนี้ได้ ยิ่งน้อยคนก็ยิ่งดี เพคะ จวงเฟยรู้ว่าโอรสน้อย สามารถรักษาชีวิตไว้ได้เป็นโชคดีแล้ว คิดแล้วก็คิดอีกจึงเอ่ยออกมา ไทเฮา2 วันนี้เสด็จมาฮ่องเต้ไทอ่านท่าทางเคร่งเครียดทันที ไทเฮาได้เห็นเด็กน้อยแล้วหรือ หม่อมฉันกลับรู้ว่าหมอหลวงกำชับเอาไว้ว่าร่างกายโอรสน้อยอ่อนแอมาก จึงให้เข้าใกล้คนมากไม่ดี กับคนที่คอยปฏิบัติรับใช้ข้างกายจะต้องอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าบ่อยๆ มือและใบหน้าต้องสะอาดอยู่เสมอ ครั้งแรกที่ไทเฮาเสด็จมาไม่ได้เห็นเด็กน้อย ครั้งที่สองเสด็จมาก็เพียงยืนมองอยู่ตรงประตูห้องอุ่นฮ่องเต้ไทอันพยักหน้า เรื่องนี้อย่าได้แพร่งพรายออกไป เสด็จแม่มีเหตุผล คงไม่ทำให้เจ้าลำบากใจ หม่อมฉันทราบแล้วเพคะฮ่องเต้ไทอันกลับมาออกราชการอีกครั้ง เหล่าขุนนางไม่กล้ากราบทูลถาม และแต่คาดเดากันไปว่าโอรสน้อยพลานามัยไม่สู้ดี เมื่อก่อนฝ่าบาทแม้เข้มงวดมาก แต่บางครั้งก็ยังมีรอยยิ้มบนพระพักตร์แต่ว่ามีเพียงพระพักตร์นิ่งขรึมตลอดเวลาทำให้คนเห็นขวัญหนีดีฝ่อ เมื่อเป็นเช่นนี้ใครก็ไม่โง่พอจะไปสะกิดอารมณ์ของฝ่าบาท ดังนั้นฮ่องเต้ไทอานจึงพบว่าเหล่าขุนนางพูดง่ายขึ้นมาก เมื่อโอรสน้อยอายุครบเดือนก็ย้ายไปอยู่ที่ตำหนักอินกุ้ยฮ่องเต้ไทอานอดใจไม่ไหวแอบไปทอดพระเนตรอีกครั้งทว่าหลังจากถูกหางเส้นนั้นทำให้ตกใจก็ตัดสินใจได้เสียที สายฟ้าฟาดลงที่เหล่าเสนาบดี ฝ่าบาทมีพระประสงค์รับหลานชายในราชนิกุลเป็นบุตรบุญธรรม ชั่วขณะนั้นคนที่ดีใจก็มี คนที่ตกใจก็มี ยิ่งไปกว่านั้นก็คือไม่อาจเข้าใจได้ แต่หากฝ่าบาทไม่สามารถมีโอรสธิดาได้อีก ก็ช่างเถอะแต่เห็นชัดๆว่ามีโอรสน้อยแล้ว แม้ว่าโอรสน้อยพระพลานามัยอ่อนแอ แต่ต่อไปก็ยังสามารถมีโอรสได้อีก แผ่นดินที่ใหญ่โตราวภูเขาเจียงซานนี้ ไม่ยกให้บุตรแต่ยกให้หลานชาย ไม่ว่าในใจเหล่าขุนนางคิดอย่างไร เสียงส่วนใหญ่ส่วนต่างโน้มน้าวให้คิดทบทวนใหม่ ใครจะรู้ว่าฝ่าบาทไม่ฟังสักนิด เริ่มให้หัวหน้าสำนักพระราชวังจัดการรวบรวมรายชื่อ ราชนิกุลที่เหมาะสมเอาไว้แล้ว มากมายขนาดนี้เชียวหรือ ฮ่องเต้ไทอ่านรับรายชื่อที่หัวหน้าสำนักพระราชวังนำขึ้นถวาย อดตกพระทัยไม่ได้ ตั้งแต่อายุ3 ขวบจนถึง30 ปี นึกไม่ถึงว่าจะมีทั้งหมด 50-60 คน หัวหน้าสำนักพระราชวังยิ้มเล็กน้อยพลางคิดในใจว่ามิใช่เรื่องผิดปกติที่มีมากมายขนาดนี้ ฝ่าบาทมีพี่น้อง10 กว่าคน ท่านอ๋องเหล่านี้ต่างมีบุตรชายหลายคน ก็ต้องมากเป็นธรรมดาฮ่องเต้ไทอ่านคิดถึงจุดนี้เช่นกัน ถอนหายใจยาวต่อหน้าหัวหน้าสำนักพระราชวัง หากได้รับถ่ายทอดความสามารถในการมีบุตรชายมาจากเสด็จพ่อสักหน่อย ก็คงไม่ต้องตกอยู่ในสถานการณ์ที่ช่วยไม่ได้เช่นนี้ฮ่องเต้ไทอานมิกล้ามีลูกอีกแล้ว หลังจากโอรสที่มีหางยาวคนหนึ่งประสูติออกมา เขาก็เหลือเพียงความเคารพยำเกรง ความเคารพยำเกรงที่มีต่อบัญชาสวรรค์ รู้สึกว่านี่เป็นเสียงเตือนจากสวรรค์ หากดื้อรั้นไม่ยอมฟัง เป็นไปได้ว่าแม้แต่เหล่าเทพที่คุ้มครองแว่นแคว้น ก็คงสาปแช่งทำลายให้พินาศ เมื่อพบว่าฝ่าบาทตั้งพระทัยแน่วแน่แล้ว เสียงสนับสนุนให้คืนตำแหน่งรัชทายาทให้เหลียงอ๋อง จึงส่อเข้ามาอีก คืนตำแหน่งให้เหลียงอ๋อง หรือว่าพวกเจ้าลืมเรื่องเหลียงอ๋องเปลือยกายต่อหน้าองค์ชายและองค์หญิงจากอี้หลิว เมื่อเทศกาลไหว้พระจันทร์ไปที่แล้วไปเรียบร้อย ฮ่องเต้ไทอ่านกริ้วกราด ใส่เหล่าขุนนาง กริ้วจนหน้ามืด เรื่องอัปยศของเหลียงอ๋องทำให้พระราชสำนักขายหน้าไม่ได้แพร่ออกไป เพียงแต่เมื่อพระองค์นึกย้อนไปถึงก็ปวดเศียรเวียนเกล้า เจ็บปวดใจยิ่งนัก คนที่ถูกตำหนิรีบคุกเข่าขอรับผิด ทำให้ฝ่าบาททรงกริ้วแล้วกระหม่อมเพียงรู้สึกว่าเหลียงอ๋อง เป็นของพระองค์ หุบปาก ฮ่องเต้ไทอ่านไม่ต้องฟังต่อ ทราบดีว่าคนที่สนับสนุนเหลียงอ๋องพวกนี้ จะพูดจาเหลวไหลอะไรออกมา ซึ่งไม่มีใครเข้าใจได้ดีไปกว่าเขาเอง หากเจ้าสารเลวนั่นได้ตำแหน่งคืนไป ตาโจคงต้องล่มสลาย มนุษย์เป็นสัตว์เห็นแก่ตัว ใครต่างก็อยากให้สายเลือดตนเองได้รับสืบทอด แต่เขาไม่อาจเห็นแก่ตัว ให้เจ้าสารเลวนั้นทำลายแผ่นดินที่บรรพชนสร้างเอาไว้ ทำลายราษฎรต้าโจ ให้พวกชาวฉีฆ่าแกงได้ หากเป็นเช่นนี้ เขาจะแตกต่างอะไรกับองค์ชายใหญ่ที่ถูกจับตัว ฮ่องเต้ไทอ่านทอดมองคนที่คุกเข่า ส่งเสียงหัวเราะเยือกเย็นสะบัดแขนและเตรียมจากไป คนเหล่านี้ทำเพื่อเขาจริงหรือ ก็แค่ก่อนหน้านี้ลงเรือลำเดียวกันกับเหลียงอ๋อง หลังขึ้นจากเรือจึงไม่รู้ว่ามีทางไป ยอมถลำเข้าไปด้วยกันฮ่องเต้ไทอ่านเต็มไปด้วยความกลิ้วกำลังจะเข้าไปด้านใน แต่ดันหน้ามืดล้มลงไปเสียก่อน ฝ่าบาท เมื่อเห็นฮ่องเต้ไทอ่านเป็นลมล้มพับ ท้องพระโรงก็เกิดความวุ่นวายขึ้นทันที ภาพเหตุการณ์นี้ทำให้คนที่แข็งทื่อเหมือนตอไม้มาโดยตลอดอย่างจิ้งอ๋องอดตกใจไม่ได้ เสด็จพี่สี่เป็นอะไรไปแล้ว ฮ่องเต้ไทอานประชวรสงครามวุ่นวายเมื่อหลายเดือนก่อน ประสูติโอรสน้อย ก่อนหน้านี้ก็เป็นเรื่ององค์รัชทายาทองค์ใหม่ถูกลอบปลงพระชนม์ การถอดยศโอรสองค์โตที่เกิดจากฮองเฮา เรื่องเลวร้ายทับถมในใจเป็นเวลานาน ในที่สุดพระอาการประชวรก็มาเยือน ฝ่าบาทล้มลงต่อหน้าทุกสายตา เหล่าขุนนางหวาดกลัว วังหลังยิ่งหวาดหวั่น ไทเฮาเสด็จมาเยี่ยมด้วยพระองค์เอง ในตำหนักเฉียนชิงอบอวลไปด้วยกลิ่นยา หมอหลวงสองสามคนหารือกันเรื่องพระอาการของฝ่าบาท ไทเฮาถามไถ่สถานการณ์จากหมอหลวง ทอดพระเนตรมองโอรสที่นอนอยู่บนตั่งตัวยาว ฝ่าบาททรงไม่ทะนุถนอมพระวรกายของพระองค์เลย ฮ่องเต้ไทอานพระพักตร์ซีดเซียว รีบยกยิ้มบาง ทำให้เสด็จแม่กังวลพระทัยแล้ว ไทเฮาถอนหายใจ หม่อมฉันรู้ว่าในพระทัยทรงไม่มีความสุข แต่ก็อย่าได้ทรมานตนเอง เก็บเรื่องราวทั้งหมดเอาไว้ในพระทัย ฝ่าบาททรงพูดความจริงกับหม่อมฉันเถิด โอรสน้อย เพียงแค่ร่างกายไม่แข็งแรงเท่านั้นหรือ ฮ่องเต้ไทอานจับจ้องไปที่ไทเฮาอย่างเลื่อนลอย ผ่านไปครู่หนึ่งก็ยิ้มฝืดเฝือน เรื่องใดก็ปิดบังท่านไม่ได้จริงๆ ไทเฮารวบมือที่วางอยู่บนตักเข้าด้วยกันโดยไม่รู้ตัว เด็กคนนั้นเป็นอย่างไรกันแน่ ฮ่องเต้ไทอานแน่นิ่งไป น้ำเสียงแผ่วเบา เขาพิการแต่กำเนิด จนท้ายที่สุดก็ยังไม่กล้าเอ่ย เรื่องที่น่ากลัวที่สุดออกมา ที่แท้ก็เป็นเช่นนี้ ไทเฮากุมมือฮ่องเต้ไทอานเอาไว้ เป็นเพราะเรื่องนี้ฝ่าบาทจึงทรงตัดสินพระทัยรับหลานในราชนิกูลมาเป็นบุตรบุญธรรม ใช่ น้ำเสียงฮ่องเต้ไทอานฟังดูเจ็บปวด และก็กลัดกลุ้ม ลูกไม่อยากรออีก ไม่อยากเดิมพันอีก ลูกอายุป่านนี้ รู้ชะตาชีวิตตนเองแล้ว หลายปีมานี้ มีเพียงพระสนมอู่คนเดียวที่ตั้งครรภ์ ต่อไปจะยิ่งยากเย็นกว่าเดิม ถึงแม้มีพระสนมคนไหนตั้งครรภ์จะเป็นโอรสหรือพระธิดา แข็งแรงหรือไม่ยังมีเรื่องพิการแต่กำเนิด ไม่มีทางรับประกันได้เลย เมื่อเป็นเช่นนี้ มีสู้เลือกราชนิกูลสักคนที่เหมาะสม ไทเฮารับฟังอย่างตั้งใจ สุดท้ายก็พยักหน้าเล็กน้อย ในเมื่อฝ่าบาททรงคิดดีแล้ว ก็ไม่มีความจำเป็นต้องกิ้วคนเหล่านั้น รีบรักษาตัวให้หายดี เป็นเรื่องสำคัญที่สุด ลูกทราบแล้ว คำปลอบโยนของไทเฮาทำให้สีหน้าของฮ่องเต้ไทอานดีขึ้นไม่น้อย ไทเฮารับยาต้มร้อนๆจากขันทีที่ยกมาถวายป้อนฮ่องเต้ไทอานด้วยพระองค์เอง แถมยังกำชับอย่างละเอียดอ่อน อยู่นานกว่าจะเสด็จกลับไปฮ่องเต้ไทอานหลับตาลงอย่างเหนื่อยล้าโรคภัยมาเยือนราวกับภูเขาตีลังกาฮ่องเต้ไทอานในตอนแรกยังมีสติพบราชครูเรียกขุนนางคนสำคัญมาจัดการเรื่องบริหารแผ่นดิน ต่อมาระยะเวลาที่ใช้บรรทมก็ยิ่งยาวนานขึ้น เมื่อเป็นเช่นนี้ก็มีกลุ่มคนคิดทำการเคลื่อนไหว เทียบกับจวนจิ้งอ๋องหรือจวนหนิงอ๋องแล้ว สถานที่ตั้งจวนผิงอ๋องอยู่ไกลออกไป เมื่อผู้คนเอ่ยถึงมักเรียกสถานที่นี้ว่าชิงหยวน ชิงหยวนก็คือสถานที่ที่คุมขังคนในครอบครัวของฮ่องเต้ผิงเล่อที่ถูกจับตัวมาถูกลดตำแหน่งเป็นผิงอ๋อง ในยามปกติผู้คนเดินผ่านไปผ่านมาล้วนหลีกเลี่ยง ใช้เส้นทางอ้อม เพื่อไม่ให้ได้รับเคราะห์ร้ายไปด้วย ในฤดูหนาวฟ้ามืดเร็ว ชิงหยวนยิ่งดูเงียบสงัด ผิงอ๋องดื่มเหล้าหลายจอกเป็นปกติ ปล่อยให้อาการมึนเมาทำให้ด้านชา เพื่อที่จะบรรเทาความเจ็บปวด หลายเดือนก่อนหน้านี้ เขายังรู้สึกมีหวังจะได้รับชัยชนะ สามารถแย่งชิงบัลลังก์บนยอดเขาเจียงซานที่เป็นของเขาคืนมาได้ทว่าพริบตาเดียวก็ถูกลดฐานะให้เป็นนักโทษ10 กว่าปีที่ยอมนอนบนพื้นหญ้าลิ้มรสดีขม สุดท้ายไม่เหลืออะไรสักอย่าง ท่านอ๋องดื่มให้น้อยหน่อยเถิดเพคะ ใส่หัวออกไป ผิงอ๋องยื่นมือผลักนางสนมที่ชวนให้ดื่มเหล้าด้วยออกไป แขนเสื้อปัดโดนจอกเหล้าตกลงบนพื้นจนเกิดเสียงดังแสบแก้วหู มีเสียงคนเดินเข้ามาใกล้ มือข้างหนึ่งเก็บกวาดจอกเหล้าที่แตกกระจายอยู่ที่พื้น คนที่มาก็คือหนึ่งในคนดูแลจวนอ๋อง จนถึงวันนี้ผิงอ๋องยังจำชื่อเขาไม่ได้ จำไม่ได้ไม่เกี่ยวอะไรด้วย ถึงอย่างไรก็เป็นคนของเจ้าสีทั้งนั้น ฉิงหยวนเป็นกรงขังขนาดมหึมา ที่ขังครอบครัวของเขาเอาไว้ทั้งหมด ใส่หัวออกไปเดี๋ยวนี้ ผิงอ๋องทำสีหน้าไม่พอใจใส่คนที่มา ท่านอ๋อง ข้างนอกฟ้ามืดแล้วพะยะค่ะ ไม่ได้ยินที่ข้าพูดหรือ ผิงอ๋องฟังน้ำเสียงสื่อความในของคนที่มาไม่ออก สีหน้าบึ้งตึงกว่าเดิม คนที่เดินเข้ามาใกล้อีกนิด เสียงถูกกดจนแผ่วเบาฝ่าบาทผชวญมาหลายวันแล้ว ผิงอ๋องรู้สึกหนาวสั่น รีบจ้องมองไปรอบๆ กลัวว่าพบคนที่คอยรับใช้ใกล้ชิดในห้องไม่รู้ว่าหายไปตั้งแต่เมื่อใด เขารู้สึกหนาวไปทั้งตัว ตกใจจนส่างเมา สายตาจ้องคนดูแลที่จำชื่อไม่ได้ หากทรงต้องการเอาสิ่งที่เป็นของพระองค์คืน กระหม่อมจะแนะนำคนผู้หนึ่งให้ แต่หากไม่ต้องการ ก็ถือว่าผู้น้อยไม่เคยมาที่นี่ เจ้าเป็นใครกันแน่ ผิงอ๋องตะโกนถามเสียงต่ำ ฟังเสียงหัวใจตนเองเต้นแรง เห็นได้ชัดว่าเรื่องนี้ทำให้เขารู้สึกว่าคนตรงหน้าน่าสงสัยแต่ก็ยังทำให้เกิดความกระหายอยากได้ ที่อยากจะควบคุมเพราะเหตุผลนี้ เขายอมให้คนที่เข้ามาหากระซิบเสียงตามที่ข้างหู จริงหรือ ผิงอ๋องหน้าเปลี่ยนสีไม่กล้าเชื่อในทันที คนที่นำของสิ่งหนึ่งยัดใส่มือเขาในที่สุดก็พยักหน้า ได้เจ้าไปจัดการข้าจะไปพบเขาพะยะค่ะ สีหน้าท่าทางของคนที่มามีความยินดีอย่างยิ่ง ไม่นานก็มีแขกลึกลับคนหนึ่งมาเยือนชิงหยวนปรึกษาหารือกันอย่างลับๆกับผิงอ๋องอยู่นานค่อยจากไป ผิงอ๋องนั่งนิ่งครู่หนึ่ง จากนั้นก็ลุกขึ้นยืนแล้วเดินออกไปข้างนอก ยิ่งเข้าใกล้มากเท่าใด ขาที่ก้าวเดินก็ยิ่งหนักขึ้นโดยไม่รู้ตัว ฉีหมิงได้ยินเสียงการเคลื่อนไหว เขามองออกไปสองพ่อลูกประสานสายตา เขาเป็นคนหลบสายตาก่อน สีหน้าผิงอ๋องเจือความฉุนเฉียว ย่างก้าวที่หนักหน่วงเปลี่ยนเป็นเร่งร้อน เดินมาอยู่ต่อหน้าฉีหมิงอย่างรวดเร็ว ฉีหมิงมองเขานิ่ง ไม่พูดอะไรออกมา หมิงเอ๋อเจ้ายังโทษพ่อ ฉี่หมิงยกยิ้มพลาง ท่านเรียกข้าว่าหยางเจ๋อดีกว่ากระมังหมิงเอ๋อเจ้าฉลาดขนาดนี้ เป็นไปไม่ได้ที่จะไม่รู้ว่า นั่นทำเพื่อไม่ให้พวกเขาจับตัวไป ฉี่หมิงพูดขัดคำอธิบายของผิงเอ๋อด้วยสีหน้าไร้อารมณ์ ก็ข้าไม่ใช่ฉี่หมิงเพราะองค์สถายะที่อยู่ข้างกายท่านมาโดยตลอด ในเมื่อเป็นเช่นนี้ข้าไม่ใช่หยางเจ๋อแล้วจะเป็นใครได้อีก หากเป็นไปได้ เขาหวังว่าตนเองเป็นหยางเจ๋อจริงๆ คนคนนั้นมีอนาคต มีสหาย มีชีวิตเป็นจอหวนหยางเจ๋อ ผิงอ๋องเริ่มโกรธขึ้นมาแล้ว เจ้าเลยบอกที่ซ่อนของข้าให้เสด็จอาสีของเจ้า ไม่ว่าอย่างไรข้าก็เป็นพ่อของเจ้า เจ้าเป็นเช่นนี้อกตัญญูยิ่งนัก เผชิญหน้ากับคำตำหนิของผิงอ๋อง ฉี่หมิงสีหน้าไม่เปลี่ยนสักนิด เช่นนั้นท่านคิดจะเอาอย่างไร ให้ข้าเฉือนเนื้อตัดกระดูกคืนอย่างนั้นหรือ ฉีหมิง ดวงตาสุกใสที่มีระลอกคลื่น คล้ายกับมองเห็นได้ทะลุปลุโปร่งความโกรธของผิงอ๋องยิ่งเชี่ยวกราก ถอนหายใจออกมาอย่างแรง ช่างเถิด ไม่เถียงกับเจ้าเรื่องนี้แล้ว วันนี้ข้ามาหาเจ้า เพราะมีเรื่องอยากปรึกษา ในจวนจิ้งอ๋อง จิ้งอ๋องเรียกบุตรชายมาสองคนให้มา แล้วก็กำชับว่าซัวเอ๋อแต่ไหนแต่ไรมา เจ้าทำให้คนวางใจ แต่ตอนนี้เจ้าทำงานในกรมราชทัณฑ์คบหากับคนภาคหน้าหลายตาช่วงนี้ต้องระมัดระวังตัวให้มาก พยายามอย่าไปดื่มเหล้าคบค้าสมาคมกับใคร ลูกทราบแล้ว จิ้งอ๋องจับจ้องฉี่ห้วน เจ้าก็อยู่อย่างสงบ ออกไปข้างนอกให้มันน้อยหน่อย ลูกทราบแล้ว ฉี่ห้วนตอบรับเบาๆ เขารู้อยู่แล้วกับพี่ใหญ่ กำชับด้วยความเป็นห่วง กับเขาออกคำสั่งเข้มแถมตาไม่กระพริบ ชินเสียแล้ว ท่าทางเจ้าแบบนี้หมายความเช่นไร อย่านึกว่าข้าไม่รู้ว่าทั้งวัน จะไปออกไปมั่วสุมที่ไหน จิงอ๋องปล่อยบุตรชายคนโตไป คิดจะสั่งสอนบุตรชายคนเล็ก ฉี่ซัวกลับมาถึงที่พัก ข้างเตียงเตามีโต๊ะเล็กวางอยู่ บนโต๊ะมีเตาเล็กๆที่กำลังต้มน้ำแกง กระดูกหมูเดือดพล่านอยู่ในหม้อทองแดง ขนาดไม่ใหญ่นัก ด้านข้างมีจานใส่เนื้อแพะหั่นบางๆ2จาน และผักอีก2-3อย่างฤดูหนาวนั่งข้างเตากินอาหารจากหม้อที่มีทั้งเนื้อและผัก ช่างสบายอะไรเช่นนี้ มีหน้าเล่า บอกให้ข้ารีบจัดเตรียมให้เรียบร้อย ท่านกลับมารวดเร็วถึงเพียงนี้นี่เอง หลินเห่าคีบเนื้อแพะใส่ลงไปต้มในหม้อร้อน ฉี่โซ่ยกยิ้มบาง ถ้าหากมีน้องรองอยู่ด้วย ก็เป็นเช่นนี้แหละ สองคนกินหม้อร้อนเสร็จ หลังจากบ้วนปากเรียบร้อย ก็นั่งพูดคุยกันเรื่องพระอาการประชวรของฮ่องเต้ไทอาน ชาติก่อน ตอนที่หลินเห่ากลับมาเมืองหลวงอีกครั้ง ก็ล่วงเข้าปีใหม่แล้ว ในเวลานั้นฮ่องเต้ไทอานประชวรแล้ว มีองค์สทายาทคอยดูแลราชการแผ่นดินแทน สำหรับเรื่องเหล่านี้ คนที่อยู่ในเมืองหลวงตลอดอย่างฉี่ซั่วย่อมรู้ดีกว่าหลินเห่า เวลาไม่ถูกต้อง ชาติที่แล้วฝ่าบาทเริ่มมีพระอาการประชวรก็เริ่มเข้าฤดูใบไม้ผลิปีหน้า จากนั้นองค์รัชทายาทจึงขึ้นดูแลบริหารราชการแผ่นดิน พอเป็นเช่นนี้จวนจิ้งอ๋องจึงถูกฆ่ายกครอบครัวอย่างเหี้ยมโหดตามที่องค์รัชทายาทวางแผนเอาไว้ ชาติที่แล้ว องค์รัชทายาทไม่ได้ถูกยศเว่ยอ๋องไม่ได้สิ้นพระชน การศึกวุ่นวายสามฝ่ายไม่ได้เกิดขึ้น ชาตินี้ฝ่าบาทประสบกับเรื่องราวทุกข์ใจเหล่านี้ จึงได้ประชวรเร็วขึ้น หลินเฮายิ้มขมขื่น อาซัวเหตุใดข้ารู้สึกว่าเป็นเพราะการเปลี่ยนแปลงของพวกเรา เรื่องไม่ดีจึงเกิดขึ้นมากมาย เรื่องอื่นก็ช่างเถิด แต่การสิ้นพระชนม์ของเว่ยอ๋อง กับการศึกวุ่นวายสามฝ่ายไม่ได้เกิดขึ้นในชาติที่แล้ว ฉีโซ่ยื่นมือมาลูบศีรษะหลินเฮา อย่าโทษตนเองไปเสียหมดทุกอย่าง เจ้ารู้สึกว่าเรื่องเหล่านี้จะไม่เกิดขึ้นในชาติที่แล้วจริงๆนะหรือ หลินเฮาปัดมือที่ลูบมวยผมจนยุ่งออก ผมยุ่งหมดแล้วเจ้าค่ะกำลังคุยเรื่องจริงจังอยู่ มือมาช่างอยู่ไม่สุข ฉีโซ่ยกยิ้ม ถึงอย่างไรก็จะเข้านอนแล้ว หลินเฮาดึงปิ่นปักผมออกเสียเลย ผมยาวสยายทิ้งตัวลงมา นางจับจ้องริมฝีปากที่ประดับด้วยรอยยิ้มของชายตรงหน้า ท่านคิดว่าเรื่องไม่ดีเหล่านี้อาจเกิดขึ้นในชาติที่แล้วอย่างนั้นหรือเจ้าคะ ฉีโซ่ไม่ได้ตอบตรงๆ เขาถามกลับหนึ่งคำ เทียบกับฮ่องเต้องค์ปัจจุบัน องค์รัชทายาทเป็นเช่นใด ใบหน้าหลินเฮาแสดงความรังเกียจ ข้าว่าองค์รัชทายาทเป็นขี้โคลนก้อนหนึ่ง โคลนสกปรก ชาติที่แล้ว หากคนอย่างองค์รัชทายาทได้สืบทอดราชบัลลังก์ลำพังฮ่องเต้ผิงเล่อฝ่ายเดียว ก็สามารถจับเขากลืนกินทั้งเป็นได้แล้ว สามารถคิดออกว่าสภาพตาโจจะเป็นเช่นไร แม้พวกเราไม่ได้เห็น แต่นั่นเป็นเส้นทางที่ต้องมุ่งเดินไป เพียงแต่ชาตินี้แม้เกิดขึ้นเร็วกว่าทว่าสำหรับผลที่ออกมาไม่ต่างกันเท่าใด ตอนนี้สถานการณ์ภายในและภายนอก สงบสุขชั่วคราว อาซัวท่านพูดถูก ข้าคิดมากไปเองเจ้าค่ะ หลินเห่าพยักหน้าเห็นด้วย จู่ๆก็นึกขึ้นได้ แต่องค์รัชทายาทไม่ได้ถูกท่านฆ่าตายหรือ ท่าทางหลินเห่าดูผิดปกติเล็กน้อย ถ้าเป็นเช่นนั้นแล้วก็ไม่ใช่ว่าเว่ยอ๋องกุมอำนาจ ชาติที่แล้วเว่ยอ๋องตายด้วยน้ำมือของชีหมิง ชาติที่แล้วฮ่องเต้ผิงเล่อยิ่งมีเวลามากกว่า เตรียมตัวได้พร้อมเต็มที่มากกว่า อาจทำให้เกิดความเสียหายได้มากกว่า ฉีซั่วยื่นมือไปโอบเอวนางเอาไว้ มองไปนอกหน้าต่าง ไม่ต้องพัวพันกับเรื่องพวกนี้ เรามองไปข้างหน้าก็พอ เจ้าค่ะ หลินเฮาพยักหน้าเบาๆ และมองออกไปข้างนอกหน้าต่างเช่นเดียวกัน จบไปแล้วนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และตอนนี้ช่องปลาทองท่องนิยาย มีระบบสมาชิกแล้ว สามารถกดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะ